เกมกอล์ฟทั่วไปเนี่ยคุณมีโอกาสครั้งเดียว แต่ว่ากีฬากอล์ฟตีไกลเนี่ยคุณมีโอกาสทำผลงานให้ดีที่สุดหนึ่งในหกครั้ง
สามร้อยแปดสิบ ปีให้เห็นครับ
คุณฟลุกหรือเปล่าที่ได้แชมป์คุณนอนมาแล้วคุณแชมป์หรือเปล่า ผมฝึกฝนเกือบทุกวัน ฟิตเนส หก วันต่อสัปดาห์ speed training สี่ วันต่อสัปดาห์ ตีลูกนี่น่าจะมากกว่าแสนลูกนะ Opportunities don't happen, you create them. โอกาสอะมันไม่ได้มาง่ายๆ มันไม่ได้เกิดขึ้นเอง คุณอะสร้างมันมา ก็มารู้จักกับผมให้มากขึ้นในรายการ Thailand Long Drive Special ฝากติดตามด้วยนะครับ